สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนประกอบหุ่นยนต์ระดับกลางแบบล้อสายพานนะครับ จากร้าน สมาร์ท โรบอติก นะครับผมอันดับแรกนะครับผมผมก็จะใช้ตัวฐานยึดมอเตอร์ตัวนี้นะครับผมจะสอดน็อต เอ็ม สี่ ขนาด ห้าสิบ มิล แล้วก็จะใช้น็อต เอ็ม สี่ นะครับผม ตัวเมียนะครับล็อกอีกทีหนึ่งนะครับผม ผมก็จะเริ่มสอดจากด้านใต้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ใช้น็อตตัวเมียนะครับล็อกได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็หมุนเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ พอเสร็จตัวหนึ่งแล้วนะครับผมก็ทำให้ครบทั้งสี่ตัวเลยนะครับโดยวิธีเดียวกันเลยนะครับ พอเสร็จทั้งสี่ตัวแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาติดตั้งมอเตอร์ต่อนะครับตัวฐานยึดมอเตอร์นะครับผม เราก็จะใส่น็อต เอ็ม สาม นะครับผมตัวนี้ขนาด ยี่สิบ มิลนะครับผม หรือ สิบห้า มิลก็ได้นะครับสอดขึ้นจากด้านใต้นะครับผม แล้วก็จะใช้น็อตตัวเมียนะครับผมล็อก ตรงนี้เราจะใช้สองตัวนะครับผมเพื่อความแน่นของตัวฐานยึดมอเตอร์นะครับ แล้วก็สอดอีกตัวหนึ่งขึ้นมาได้เลยครับ ครับผมพอได้อย่างนี้แล้วนะครับผมเราก็จะหมุนเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่ยึดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมาใช้ตัวสว่านนะครับหมุนล็อกให้แน่นเลยนะครับตัวนี้ พอตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถทำอีกตัวหนึ่งได้เลยนะครับ หลังจากเสร็จสองตัวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมเราก็จะมาติดตั้งตัวฐานที่ใช้ประคองสายพานนะครับ หรือว่าเอาไว้ตั้งสายพานให้มันตึงนะครับตัวนี้ก็ใช้น็อต เอ็ม สาม เหมือนเดิมนะครับสอดขึ้นจากด้านใต้เลย แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียนะครับล็อกให้แน่นเลยนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งก็สอดขึ้นมาได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับผม ก็ใช้น็อตตัวเมียล็อกครับ แล้วเราก็ใช้สว่านนะครับล็อกอีกครั้งนึงนะครับเพื่อความแข็งแรงของตัวฐานยึดครับ แล้วก็ใส่อีกตัวหนึ่งได้เลยนะครับ ติดตั้งเหมือนกันเลยนะครับผมหลังจาก เสร็จแล้วนะครับผมทั้งสี่ตัวนะครับเราก็จะมาติดตั้งตัวมอเตอร์ต่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะหันตัวสายนะครับเข้ามาด้านในนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วผมก็จะใช้น็อต เอ็ม สาม นะครับ ขนาดความยาว สามสิบ มิลนะครับผมสอดขึ้นจากด้านบนนะครับ ลงไปหาด้านล่างนะ แล้วก็จะใช้น็อตตัวเมียนะครับผมล็อกเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมใส่น็อตเสร็จนะครับ ก็จะใช้สว่านเนี่ย หมุนเข้าไปให้แน่นเลยนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งมอเตอร์นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ผมก็สามารถทำแบบเดียวกันได้เลยนะครับผม ครับผมหลังจากที่ติดตั้งเสร็จก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ จะมาเริ่มทำการประกอบล้อกันต่อเลยนะครับ ตัวล้อสายพานนะครับ ผมก็จะใส่เป็นตัวล็อกมันก่อนนะครับผม ก็ใส่ตามริมที่แกนมอเตอร์ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาติดตั้งตัวฟันเฟืองต่อเลยนะครับ มันก็จะมีล็อกเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ใส่ตามล็อกได้เลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นนะครับ ก็จะใส่น็อต เอ็ม สาม นะครับ เพื่อยึดกับมอเตอร์นะครับผม ก็จะใช้ไขควงขันเลยนะครับ พอเสร็จข้างนี้แล้วนะครับ ก็ทำอีกข้างนึงได้เลยนะครับผม ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมหลังจากที่ทำเสร็จทั้งสองข้างนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาติดตั้งตัวสายพานนะครับต่อเลยนะครับ วิธีการใส่สายพานนะครับผมมันจะมีล็อกที่ยึดกับฟันเฟืองนะครับ ตัวด้านล่างนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับผม เราก็ใส่ให้มันเข้าล็อกเดียวกันนะครับผมเวลาใส่นะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวฟันเฟืองและก็สายพานเข้าล็อกด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะใส่ตัวล้อประคองสายพานนะครับผม เวลาใส่นะครับผมมันก็จะมีฟันล็อกด้านในนะครับ ที่เป็นแง่งๆออกมาเนี่ยนะครับ เราก็จะใส่ให้มันอยู่ข้างในล้อเลยนะครับผม ก็ใส่เข้าไปเลยเลยนะครับผม ถ้าเข้าล็อกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ถ้ามันเข้าล็อกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็สามารถใส่น็อตได้เลยนะครับ ผมก็จะใส่แหวนรองเข้าไปก่อนนะครับผมทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ แล้วก็จะใช้น็อต เอ็ม สาม เนี่ยล็อกอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็จะได้สายพานตึงประมาณนี้นะครับ วิธีตั้งสายพานนะครับผมแล้วก็ใช้มือดันจากด้านหลังนะครับ แล้วก็ ยึดน็อตตัวนี้ให้แน่นได้เลยนะครับ สำหรับการตั้งสายพานก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมให้ครบทั้งสองข้างนะครับ ถ้าครบแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะมาสอนประกอบตัวเซ็นเซอร์ต่อนะครับ ผมก็จะหันหลอด แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็หลอดรับแสงเนี่ยลงด้านล่างนะครับ ที่มีกรอบกั้นนะครับผม แล้วก็จะใช้น็อต เอ็ม สาม นะครับ สิบ มิลนะครับผมความยาวสอดขึ้นจากด้านใต้ครับ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วผมก็จะใช้น็อต เอ็ม สาม นะครับผมในการล็อกนะครับ ก็ใช้ไขควงล็อกให้แน่นเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับสำหรับการ ทำเซ็นเซอร์นะครับผม ก็ทำเหมือนเดิมนะครับอีกตัวหนึ่งนะ พอได้ทั้งสองตัวแบบนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมายึดเข้ากับตัวฐานยึดตัวเซ็นเซอร์เลยนะครับผม ผมก็จะใส่เข้าที่ด้านข้างนะครับผมสองทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะสอดน็อตเข้าลงจากด้านบนนะครับ ลงไปหาด้านล่างนะครับผม ก็ใส่น็อตยึดได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใช้ไขควงหมุนให้แน่นเลยนะครับผม เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับผมก็อีกข้างหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์เข้ากับฐานยึดนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาสอนประกอบตัวเซอร์โวต่อเลยนะครับ ก็จะหันตัวฟันเฟืองนะครับผมเข้ามาหาแป้นด้านในนะครับผม ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะใช้น็อตเกลียวปล่อยเนี่ย ขนาด สิบ มิลนะครับผม หรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ ขันเข้าไปให้แน่นเลยนะครับผม ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะยึดเข้ากับตัวฐานจ่ายวัตถุเลยนะครับ โดยจะใช้น็อต เอ็ม สาม นะครับ สิบ มิลนะครับผม สอดเข้าไปจากด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียนะครับล็อก ให้แน่นเลยนะครับ ผมก็จะใช้ไขควงหมุนเลยนะครับผม อีกตัวหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับการยึดตัวเซอร์โวเข้ากับฐานจ่ายวัตถุนะครับ ผมก็จะมาประกอบตัว calibrate ตัวเซอร์โวต่อเลยนะครับผม วิธีสังเกตนะครับผมในการประกอบตัว calibrate นะครับ มันจะมีตรง หัวตรงที่ติดกับเซอร์โวนะครับผมที่นูนขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีริมตรงนี้นะครับ ตรงตัวลิ้นจ่ายนะครับ ให้ใส่เข้าไปด้วยกันเลยนะครับผม มันจะเข้าล็อกพอดีนะครับ ก็จัดให้มันได้อยู่จุดกึ่งกลางนะครับผม แล้วก็จะใช้น็อตที่มีมากับตัว servo นะครับ เป็นน็อตเกลียวปล่อยเนี่ย สอดเข้านะครับ หมุนให้แน่นได้เลยนะครับผม พอได้แบบนี้แล้วนะครับผม มันจะมีเศษหัวน็อตนะครับ ที่เกินมาแล้วเราก็ตัดออกได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะติดตั้งเข้ากับตัวฐานจ่ายได้เลยนะครับ ก็จะใช้ตัวฟันเฟืองนะครับ ผมหันลิ้นเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผม ก็ปรับองศาให้มันอยู่สักหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หรือว่าขนานกับพื้นนั่นเองนะครับ ให้มันได้แนวขนานนะครับ แล้วก็จะใส่น็อตที่มากับ servo นะครับ เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นเหมือนเดิมครับ ก็จะเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งตัว Calibrate Servo นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมายึดตัวฐานจ่ายวัตถุเนี่ยนะครับ ผมเข้ากับฐานยึดของมันนะครับ ก็จะใส่บริเวณตรงกลางเลยนะครับผม แล้วก็จะใช้น็อต เอ็ม สาม นะครับ สอดเข้าจากด้านบนนะครับผม แล้วก็จะใช้น็อตตัวเมียล็อกนะครับ จากด้านหลังเลยนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ไขควงหมุนให้แน่นเลยนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการยึดตัว servo และก็ฐานฐานจ่ายนะครับ เข้ากับตัวมันนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะยึดแท่นยึดเนี่ยเข้ากับตัวหุ่นเลยนะครับ ผมก็จะใช้น็อต เอ็ม สาม นะครับ ขนาด ห้าสิบ มิลนะครับผม สอดขึ้นจากด้านใต้นะครับ แล้วก็ล็อกด้วยน็อตตัวเมียเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับผมแล้วก็จะใช้ไขควงนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ผมก็จะใส่ก้านลูกโป่งตัดนะครับ เข้าไปในแกนของน็อตเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ ก็ล็อกด้วยน็อตตัวเมียเลยนะครับผม ทั้งสองตัวเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะมาติดเข้ากับตัวหุ่นยนต์กันเลยนะครับ ผมก็จะใส่ด้านตรงข้ามกับมอเตอร์นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกด้วยน็อตเลยนะครับผม ทั้งสองตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใช้ไขควงนะครับหมุนให้แน่นเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเราก็จะมาติดตั้งตัวฐานยึดบอร์ดกันต่อเลยนะครับผม ผมก็จะใส่ก้านลูกโป่งตัดเข้าไปในแกนของน็อตก่อนนะครับ ขนาดความยาวก็ ยี่สิบห้า มิลนะครับผม ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้น็อต เอ็ม สี่ นะครับหมุนทั้งสี่ตัวเลยนะครับ แล้วก็วางบอร์ด ลงไปเลยนะครับ ตัว ที่เป็นแผ่นยึดนะครับ แล้วก็หมุนน็อตให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้บล็อกขันเลยนะครับ ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการประกอบโครงสร้างหุ่นยนต์ระดับกลางแบบล้อสายพานนะครับผม ก็ฝากติดตามวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ